อี พี สุดท้ายกับการไปแยกขยะเราก็เล่นข้างนอกกับใบกับเจ้าออค่ะ จะบอกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากๆ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ แต่เวลาพูดคือควันออกปากอะ <laughs> แล้วนี่ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะทุกคน และมีแสงโพลเพลโพลเพลค่ะ ในส่วนของเจ้าออนั้นก็สบายสุดๆไปเลยจ้า นั่งรถให้หม่ำมาลากอะ <laughs> หลังจากที่ใบกับเจ้าออแยกขยะเสร็จนะคะ เราก็พากันมาเล่นที่กองหิมะกองใหญ่กองนี้เลย เจ้าออของเราก็ชอบสุดๆไปเลย ส่วนนั่นที่เห็นนะทุกคนคือเครื่องตักหิมะนะคะ ตัดภาพมาที่ยายออของเราก็ยังเล่นสไลเดอร์หิมะอยู่นั่นแหละไม่ยอมเข้าบ้านเลยออบอกออชอบอ่ะมันสนุกมากๆ <laughs> ส่วนหิมะกองเนี้ยเกิดจากการที่ป๊าใบเนี่ยเอารถเกตมาเกตหิมะค่ะ เวลาหิมะตกหนักมากๆ ไม่รู้จะเอาหิมะไปไว้ไหน เขาก็จะเกตรวมกันไว้เป็นกองแบบนี้ค่ะ แล้วดูแก้มเจ้าออแดงแป่เลย แล้วทุกคนดูนี่นะ หิมะคือน่ารักมาก มันเป็นปุยๆเหมือนหมีเลย <laughs> เหมือนตุ๊กตาหมีเลยอะใดๆคือนิ่มมากๆ มันเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้จริงๆนะทุกคน แล้วคือนิ่มมากๆเลย อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองจัง แล้วจะรู้ว่ามันสวยแค่ไหน ทุกคนดูดิ แล้วยิ่งเวลาสะท้อนกับแสงนะ เป็นเพชรๆเลยอะรอบนี้คือสวยจริง ปกติไม่ค่อยเห็นหิมะเป็นปุยๆแบบนี้สักเท่าไหร่ค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวด้วยบวกกับลมด้วยมันเลยเป็นแบบนี้มั้ง แกดูดิ มันนิ่มมากๆเลยอะในส่วนของแสงวันนี้นั้นก็คือสวยมากๆ ชอบมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศของทางรถวิ่งข้างๆบ้านใบนะคะ แถวเนี้ยรถก็จะวิ่งได้แค่ สามสิบ ค่ะ ไม่เกินนี้ <laughs> ยายออของเราก็คือสนุกกับการเล่นหิมะหนักมาก ไม่ยอมเข้าบ้านเลยจ้า แล้วดู <laughs> ใบก็โยนน้ำแข็งใส่เขาไปแล้ว แล้วเขาก็ชอบด้วยนะ <laughs> สนุกดีค่ะได้แกล้งนาง แล้วตอนเนี้ยทุกคนหน้ามุยเลยพอบอกว่าจะพาเข้าบ้าน แต่คือใบหนาวมากไม่ไหวแล้ว มือหนาวเท้าหนาวมาก ส่วนออก็คือจ้ามัมมาออไม่อยากเข้าบ้าน เราก็งองแงเลยดูดิ <laughs> ดูดำหน้าดิอ๋ออไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววันหลังมัมมาพาออกไปเล่นใหม่ค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพี่ใบในแอกกี้ปาร์ตี้อีกแล้ว ไหนขอเสียงคนเล่นปาร์ตี้แอกกี้หน่อยค่ะ น้องๆอยู่ rank อะไรเวลอะไรกันแล้วคะ เราได้เล่นกันครบทุกด่านแล้วหรือยัง จะบอกว่าพี่ใบชอบเกมนี้มากๆ เป็นเกมที่สนุกมากๆเลยค่ะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นต้องไปลองเล่นกันแล้วนะคะ ส่วนใครที่อยากเล่นเกมนี้กับพี่ใบกดลิงก์หน้า bio ได้เลยนะคะ จุ๊บๆ